เพลงปลุกใจของพี่ทหารนะครับ นี่ครับพี่ทหารเขากำลังเช็คความพร้อมนะครับ กำลังนับก้าวเสียงดัง ดูความแข็งแรงนะครับท่าทางอาวุธ เข้มแข็งนะครับ นะครับ พี่เขาโชว์ตัวแล้วตอนนี้นะครับ ขอสถานที่นะครับการแสดงให้กับพี่ๆทหารหน่อยนะครับ หลบขึ้นมาบนหญ้าสีเขียวได้นะครับ ขอลานปูนให้พี่ทหารได้สาธิตการแสดง ยุทธพีทางทหารนะครับ
ยืนอยู่นี่ลูก
ขอทางนี้ด้วยนะครับเรา ขอทางนี้ด้วยนะครับ
อยู่ที่โต๊ะเดี๋ยวค่อยไปเอา
ซานต้าถ่ายรูปกับทหารนะครับ อย่างนี้ไปเป็นการเคลื่อนที่ของทหารนะครับ การแสดงไหนถูกอกถูกใจนะครับตบมือให้กำลังใจพี่ทหารได้ตลอดเลยนะครับ ขยายแถวแล้วนะครับขยายแถวแล้ว
ก้าวทางขวา ก้าวทางขวา สามเก้า
ดูการเคลื่อนที่ของทหารนะครับไม่มีแตกแถวนะครับทุกอย่าง เข้มแข็ง
ก้าวทางก้าวทางขวาหนึ่งเก้า จัดแถว
ปืนที่น้องเห็นนะครับ
ขั้นตอนต่อไป
เป็นปืน M16 นะครับ
ใน จะแสดงสาธิตในเรื่องของการเข้าตีในเวลากลางวันและการเข้าตีในเวลากลางคืน นะครับมันมี3ขั้นตอน 1การเตรียมการ นะครับ1ขั้นการเตรียมการ2ขั้นการปฏิบัตินั่นนั้นหมายถึงขั้นการดำเนินการ นะครับ มีสามขั้นตอนนะครับ เริ่มจากขั้นที่หนึ่งขั้นเตรียมการ นะครับ ต่อไปการเตรียมการนั้นหมายถึงเตรียมการในที่รวมพล ขั้นที่สอง เป็นขั้นการดำเนินการ นะครับ ขั้นการดำเนินการหรือขั้นการ ปฏิบัตินะครับ ขั้นที่สาม ขั้นการขยายผล หมายถึงการไล่ ติดตามด้วยการยิงนะครับข้าศึกที่หลงเหลือที่ตกค้าง นะครับ ต้องปราบต้องไล่ฆ่าให้สิ้นซากนะครับ ในที่รวมพลนั้น ที่รวมพลคือที่แห่งหนึ่งที่หน่วยทหารเข้าไปอยู่นะครับ เพื่อ จะทำธุระทำเกี่ยวกับการส่งบำรุง อาวุธยุทโธปกรณ์แจกจ่ายอาวุธกระสุนก่อนที่จะดำเนินการทางยุทธวิธีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นในที่รวมพล ได้เวลาตามคำสั่งของหน่วยเหนือ ออกจากที่รวมพลเดินแถวตัวละหนึ่งนะครับ ในที่รวมพลนั้นจะมีการปิดบังซ่อนเร้นทั้งภาคพื้นดิน ทั้งอากาศนะครับและภาคพื้นดินนะครับ เป็นการซ่อนพรางที่ดีนะครับ และต้องมีช่องทางเข้าออกช่องทางการเคลื่อนที่แนวทางการเคลื่อนที่ของหน่วยปฏิบัตินะครับ